น่ากินมาก อย่างนี้ป้ายูนอดใจไม่ไหวแล้ว ต้องไปซื้อหมูสามชั้นมาทำหมูกรอบสักหน่อย แง้นรถมาแป๊บเดียว ก็มาถึงร้านหมูแล้วป้ายูนก็เลือกดูหมูสักแป๊บนึง ก็ได้ชิ้นที่ถูกใจแล้ว ชิ้นไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กมาก ต่อมาป้ายูนก็แง้นรถมาซื้อน้ำมันเพื่อเอาไว้ทอดหมูกรอบเอ๊ได้มาแล้วน้ำมัน1 ขวดไปจ่ายตังค์กันเอ๊ะแวะซื้อขนมสักนิดนึงป้ายูนมาถึงบ้านแล้วเอาหมูไปล้างสักหน่อย ล้างให้สะอาดมากๆเลยนะเพื่อความสะอาดของอาหาร จากนั้นป้ายูนก็เอาหมูมาหั่นครึ่ง แล้วก็เอาหมูใส่หม้อลงไปต้ม ใส่เกลือสักนิดนึง ปิดฝาแล้วก็รอหมูสุกสักนิดนึง เย้หมูสุกแล้ว ตักใส่กะละมังพักไว้สักแป๊บ จากนั้นก็เอาส้อมมาจิ้มจิ้มจิ้มที่หนังหมูเลย บังๆให้เป็นร่อง3ขีด จากนั้นเอาใส่กะละมัง บีบน้ำส้มสายชูลงไปตามด้วยทาเกลือสักนิด แล้วก็แช่ไว้สักพักนึง เมื่อแช่ได้ที่แล้ว ก็เอาหมูสามชั้นของเราเนี่ยลงในหม้อทอดลมร้อนเลย ส่วนนี้ป้ายูนจะใช้หม้อทอดลมร้อนนะง่ายและสะดวกด้วยไม่ต้องตากแดดไว้ เข้าไปในหม้อทอดแป๊บเดียว ออกมาดูสิเหลืองสวยงามมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ เหลืออีกขั้นตอนนึง นั่นก็คือเอาไปทอด แต่ก่อนทอดต้องผึ่งให้หมูสามชั้นเย็นก่อนนะ หมูสามชั้นเย็นแล้วก็เอาไปทอดได้ ทอดเอาฝั่งหนังลง หลังจากนั้นก็พลิกด้านเนื้อเอาลงมาทอดต่อ ทอดให้ทั้งชิ้นเหลืองเลยนะ เท่านี้ก็เป็นอันว่าหมูกรอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทำยากหน่อยนะ แต่คุ้มค่ามากเลย